ถ้าแฟนๆดูคลิปนี้เอากี่วิวดีคะ
เอาแล้วแต่เขาเลยเขาเขาว่าไง
ล้านวิวฝากเลยพรุ่งนี้เลย
แล้วไง นี่คือหลักฐานดิจิตอลเลยนะ <laughs> นี่คือพูดไปแล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เรามีภารกิจพิเศษนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพาไบร์ทไปที่หนึ่ง ตอนนี้คือผมเจอหน้าใครนะ คือมันเป็นคำถามที่มันมาเป็นเขาเรียกว่ามันมาเป็น sequence เลยนะครับ คือคำถามแรกคือแต่งงานหรือยังพอแต่งแล้วปุ๊บมีน้องหรือยัง พอเราตอบทุกคนไปปุ๊บว่ายังครับยังไม่ได้มีน้องครับ ก็เป็นคำถามต่อไปครับ อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะมี
ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะพาไปที่นี่
อ๋อ
ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก อี เค ไอ ไอ วี เอฟ ของโรงพยาบาลเอกชัย
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับนี่ไง
นี่ไงนี่ไง ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากพระรามเก้าเดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสี่กันค่ะ
ผมกับไบร์ทชอบเด็กมากครับ เฉพาะที่บ้านเราเนี่ยมีหลานตอนนี้ประมาณ ห้าคนนะ วิ่งเล่นแค่นี้ก็แบบ มีความสุขละ ใช่ไหม
ใช่
จริงๆวันนี้เนี่ยเราเป็น ตัวแทนของใครหลายๆคนนะ เพราะว่าเราอยากพาหลายๆคนมาดูเลย บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีแฟนแต่เขาอยากเผื่อมีลูกไงในอนาคต หรือว่าบางคนเนี่ยที่แต่งงานแล้วแต่ทำงานหนักมากๆ ไม่มีเวลาให้กับแฟนเท่าไหร่ อะไรเงี้ย
พูดถึงใครคะ
พูดลอยๆ
พูดถึงใคร
พูดลอยๆครับ
รู้สึกร้อนตัวขึ้นมาเลยอะ
เผื่อในอนาคตอยากจะมีลูกไง ไม่ได้พูดถึงหมายถึงใครเลยพูดลอยๆ
เอาอย่างนี้ค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก อี เค ไอ ไอ วี เอฟ ของโรงพยาบาลเอกชัยเนี่ยก็เพื่อจะมาไขข้อข้องใจ
อ่า
สำหรับสาวๆหลายๆคนหรือว่าคู่รักคู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใครข้อข้องใจเราด้วย เราจะมาเป็นตัวแทนแล้วก็ถามเข้าตัวเองด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนทุกคนถามด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะแบบ Exclusive เลยเพราะว่ามาถึงที่นี่แล้วและนี่ค่ะรอเราอยู่ตรงนี้สวัสดี
อืม นี่ครับ สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเอ็กซ์ศักดิ์ทัศน์นะคะแล้วก็คุณหมอกิ่งแก้วค่ะ
กิ่ง
ครับ
วันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตนะคะบุกมาถึงที่นี่เลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะไบรท์กับโตหรอกสาวๆหลายๆคนหรือว่าคู่รักคู่ใหม่คู่สามีภรรยาเขาอาจจะมีข้อสงสัยอยากจะมีลูก
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนทำงานหนักบางทีการมีลูกมันเป็นเรื่องยากเนอะ
โอ้ใช่เลยผมเข้าใจประสบการณ์นี้ดีเลยครับ ผมเข้าใจประสบการณ์นี้ดีครับ
อ่ะวันนี้มันจะไม่ใช่เรื่องของการฝากไข่อย่างเดียวใช่ไหมคะวันนี้
อ่าฮะ
ค่ะ
จะพาไปดูอะไรบ้างเอ่ย
อืม
วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการทำ
ค่ะ
ฝากตัวอ่อนแล้วก็ฝากไข่
ครับ
อืม
ด้วย
คือพออายุเยอะขึ้นน่ะ
อุ้ย
ค่ะ
คุณภาพของไข่มันเขาเรียกไข่แก่อย่างนี้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพออายุมากขึ้นนะคะไข่ของเราอะค่ะก็จะมีอายุตามอายุของเราเลยแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้นก็จะไม่สามารถปฏิสนธิจนเกิดน้องตัวอ่อนแล้วก็เกิดการตั้งครรภ์ได้ตามธรรมชาติค่ะ
อืม โอ้ยโดนดันอ่ะคุณเอ็กซ์โดนดัน
รีบ
<laughs>
รีบเลย รีบฝากไว้ก่อนเราทำงานหนัก
คือวันนี้สามสิบเก้าแล้ว
ค่ะ
จริงๆอาจจะช้าไปไหมคะ
ยังยังอยู่ในวัยที่สามารถมี
ยังอยู่ในเกณฑ์ใช่ไหม
ใช
ได้ใช่
่ค่ะ
เอโดน
ครับ
ถ้าเราฝากไว้ตอนอายุสามสิบห้าแล้วเรามีลูกจริงๆตอนอยากจะมีตอนสี่สิบเราก็จะเป็น
อืม ไข่ตอนอายุสามสิบ
ใช้ไข่สามสิบห้า
ใช่ค่ะ
ห้า
อ๋อเก็บแล้ว
เป็นคุณภาพและจำนวนที่อายุนั้น
ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเอ่อฝากไข่ฝากตัวอ่อนแล้วก็ขั้นตอนการทำอิกซี่หรือเด็กหลอดแก้วกันดีกว่าค่ะ
อ๋ออิกซี่หรือเด็กหลอดแก้วได้
ครับ
ใช่ค่ะ
เลยค่ะ
จริงๆที่นี่ครับคือเป็นที่ฝากความหวังของหลายๆคู่เลยถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่คุณหมอด้วยแต่อยู่ที่อย่างอื่นด้วยถูกไหมครับ
จริงๆเราดูตรงนี้เราต้องพิจารณาหลายๆด้านเราต้องพิจารณาไปถึงเรื่องของความเชี่ยวชาญของ
อืม
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญที่นี่ประสบการณ์
อ่า
นะครับรวมถึงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือความ
ครับ
อืม
ได้มาตรฐานของแลบ
ครับ
พวกนี้ล้วนแต่เราต้องพิจารณาด้วยซึ่งที่นี่อะครับเราออกแบบมาว่าเราดูแลลูกค้าเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่ลูกค้าเข้ามา
อ๋อ อือฮึ
เราจะมีที่ปรึกษาส่วนตัวที่จะคอยดูแลนะครับซึ่งตรงนี้
ค่ะ
ครับ
เนี่ยลูกค้าสามารถมีปัญหาอะไรทีมตรงนี้เนี่ยก็จะมีการปรึกษาโดยตรงกับคุณหมอ
อ๋อ
เพื่อที่จะ ตอบให้กับลูกค้านะครับเพราะเราเข้าใจว่าจริงๆคนที่เข้ามาเนี่ยอยากจะเป็นพ่อเป็นแม่คน
จริง
ต้องการที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ลูกกลับไป
อ่าเบื้องต้นนะคะเราก็จะทำการให้คำปรึกษานะคะนะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือซักประวัตินะคะของแต่ละคู่นะคะรวมถึงความประสงค์นะคะว่าจะทำการฝากไข่ฝากตัวอ่อนนะคะอันไหนที่เหมาะกับคู่ของเรานะ
ครับ อืม
อ่า
คะ
แล้วก็จะมีรูปเด็กๆเป็นแรงบันดาลใจค่ะ
น่ารัก
<laughs> ค่ะ
ดูไปยิ้มไปอะไร
มากครับ
ใช่อ่า
อย่างนี้ค่ะคุณเอ๊คุณหมอค่ะ
แล้วเราก็จะทำการตรวจร่างกายค่ะนะคะโดยเฉพาะของ
ค่ะ
อืม
คุณผู้หญิงนะคะก็เป็นห้องอัลตราซาวน์นะคะที่เราจะสามารถเข้ามาตรวจได้เลยค่ะเราก็จะทำการอัลตราซาวน์ทางช่องคลอดเพื่อประเมินดูไข่ตั้งต้นค่ะของผู้หญิงว่ามีไข่มากน้อยแค่ไหนให้ยาอะไรที่จะเหมาะกับการกระตุ้นนะคะนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วหลายคนอาจจะกังวลค่ะสมมติว่าพอไข่ตกเยอะๆแล้วใช่ไหมคะเรามีวิธีเก็บยังไงคะหลายคนแบบเนี่ยใบยังนึกเลยว่าเอ๊ะเราคีบออกมาเหรอแล้วเราเก็บทั้งหมดไหมหรือเราเจาะหรือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จะ อ๋อโอเค ค่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูสถานที่จริงกันเลยดีกว่าค่
คุณหมอ อ่
ครับ
ะ
า อันนี้คือห้องอะไรคะ
ค่ะ อันนี้เป็นห้องนะคะโซนถัดไปที่เราจะไปดูก็คือห้องผ่าตัดนะคะที่เรา
ค่ะ
ใช้ในการเก็บไข่ของจริงเลย
กระบวนการเก็บไข่นะครับมันจะมีคุณหมอทั้งหมดสองท่านตอนทำ
ค่ะ
อืม
ก็คือจะมีหมอวิสัญญีด้วย
อ๋
ค่ะ
ก็คือตอนที่ทำ
อ
ดมยา
เนี่ยเราก็จะดมยาสลบไป
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยตอนเก็บเนี่ยค่ะเราก็จะไม่รู้สึกตัวเลยนะคะแล้วก็อาการก็คือว่าอาจจะมีปวดหน่วงเล็กๆน้อยๆซึ่ง
อ๋อ
อืม
ถือว่าเบามากๆเลยค่ะ
แล้วระหว่างที่เราหลับอยู่อะค่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างคะ
โอเคค่ะแล้วก็จะทำการเก็บไข่ค่ะนะคะโดยการเป็นการอัลตราซาวด์นะคะก็คือใช้อุปกรณ์อัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะคะแล้วก็นำเข็มนะคะสอดเข้าไปแล้วก็เก็บทางช่องคลอดค่ะ
เก็บมาเนี่ยครับมันจะกลายเป็นเป็นน้ำเนาะทีนี้เราจะไม่เห็นด้วยตาเปล่าทีนี้เราเอาหลอดเนี่ยส่งต่อไปที่ห้องแลบผ่านทางช่องนี้
อ
อ๋
ลักษ
ืม
อ
ณะก็คือห้องข้างๆเราจะเป็นห้องแลบเลย
อันนี้คือตู้ที่เชื่อมมาจากห้องเก็บไข่เมื่อสักครู่อะค่ะ คือไข่เวลาออกมาจากตัวของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างจะต้องถูกควบคุมอุณหภูมิจะไม่ได้ออกไปผ่านข้างนอกแล้วเดินเข้ามาถึงแม้ห้องจะติดกันก็ตามถูกไหมคะ
ต้องค่ะ ใช่ค่ะต้องควบคุมอุณหภูมิตั้งแต่ตอนที่เก็บเข้ามานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะก็เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ก็คือต้องเป็นอุณหภูมิร่างกายเลยเพื่อให้ไข่แบบคงสภาพเอาไว้เหมือนอยู่ในร่างกายของคน
ใช่ ค่ะหลังจากที่เราเก็บตัวไข่ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาหานะคะตัวไข่ใน station นี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนที่วางแผนในการฝากไข่ค่ะ ก็
ค่ะ
สามารถนำไป freeze ได้เลย แต่ในกรณีที่เราต้องการฝากตัวอ่อนนะคะ เราก็จะทำการปฏิสนธินะคะ ก็คือนำไข่มาผสมกับอสุจิจนเป็นน้องตัวอ่อนก่อนนะคะ อันนี้คือไข่ที่โตเต็มวัยของผู้หญิงเรานะคะ เข็มที่เห็นนะคะ อันนี้เนี่ยจะบรรจุอสุจิไว้หนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเราไปคัดเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดมา หลังจากนั้นเราก็จะนำเข็มนะคะ
โอ้นี่ไง
แทงทะลุผ่านเข้าไปในเปลือกไข่นะคะ จนเข้าไปถึงข้างในอ่า
อ๋อนี่ไงเข้าไปแล้ว
พอผสมเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการเลี้ยงใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ เลี้ยงน้องตัวอ่อนเอาไว้จนอายุประมาณ
อ่าฮะ
ห้า วันถึง หก วันนะคะ ซึ่งเป็นระยะที่เรียกว่า blastocyst ระยะเนี้ยก็คือว่าเป็นระยะที่เขาพร้อมฝังตัวแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่คู่ไหนพร้อมแสดงว่าพอห้าหกวันก็คือฝังได้เลย
ก็ได้ครับอันนั้นเขาจะเรียกว่าการย้ายตัวอ่อนรอบสด
ได้ค่ะ
อ๋อ
อ่าครับ
หรือถ้าบางคนยังไม่พร้อมเราก็จะเอาน้องตัวอ่อนนี้ไปแช่แข็งไว้
แช่แข็งไว้
ใช่ค่ะ
เมื่อพร้อมเมื่อไหร่ก็
ค่อยมารับน้องกลับนะคะนะ
อืม วิธีการฝังไม่
ใช่
ค่ะ
น่ากลัวถูกไหมคะไม่เจ็บ
ไม่น่ากลัวค่ะ
ทำยังไงนะคะ
ลักษณะคล้ายการอัลตราซาวด์นะคะ ทางช่องคลอดเลยนะคะ
ก็คือเหมือนเมื่อสักครู่นี้ตอนเก็บไข่วิธีการเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ ก็คือเป็นการตรวจภายในนะคะ ไม่จำเป็นต้องการดมยาอะไรใด ๆ เลยนะคะ
อ๋อ
วันนี้นะครับโตกับไบรท์ถือว่าเปิดโลกมากนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เปิดโลกเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยเห็นขั้นตอนการทำ ไอ วี เอฟ ชัดเจนขนาดนี้มาก่อนเลย
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ จากประสบการณ์ตรงไม่เจ็บจริงๆค่ะ
ไม่เจ็บไม่น่ากลัว
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเจอคุณหมอยิ้มยิ้มเจอคุณเอฟยิ้มยิ้มอ่ย่างนี้ใจดีและสำหรับแฟนๆ
ปลอดภัยด้วย ใช
TorBright Channel ทางคลินิกมีแพ็กเกจมาฝากด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเออเราเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วอยากจะเข้ามาปรึกษาก็สามารถติดต่อมาได้ที่เป็นเบอร์
คุณเอฟ
ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ ห้า นะครับแล้วก็หรือว่าจะไปทาง Facebook Fanpage ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก eki-Ivf พระรามเก้านะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย
ครับผม
ครับแล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับแฟนๆโตไบค์ที่
ค่
ครับ
นะครับผมก็จะมีราคาพิเศษให้สำหรับ
ะ
ว้าวครับ
การฝากไข่นะครับปกติการฝากไข่จะอยู่ที่ราคาประมาณช่วงประมาณ สองแสน กว่าบาท
อืม
ซึ่งตรงนี้เราจะ offer สำหรับแฟนโตไบค์โดยเฉพาะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วอยากจะฝากตัวอ่อนก็จะเสนอเป็นแพ็กเกจ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเข้ามาฝากตัวอ่อนได้เลย
อ๋
นะครับ
ครับ
ค่ะ
อ
ผม
เริ่มเลยไหมคะ
พิเศษกว่านี้ไม่มีแล้ว
ฮะ
เริ่มกันเลยไหมคะ
หมายถึงแฟนๆเหรอคะ
หมายถึงว่าทั้งคู่เลยค่ะ
คุณคุณหมอพร้อมมากใช่ไหมครับคุณหมอพร้อมมากเลยยังไงนะ
พร้อมมากเลยค่ะ
เอางี้ถ้าแฟนๆดูคลิปนี้เอากี่วิวดีคะ
เอาแล้วแต่เขาเลยเขาเขาว่าไง
ล้านวิวล้านวิวฝากเลยพรุ่งนี้เลย
แล้วไง นี่คือหลักฐานดิจิตอลเลยนะนี่คือพูดไปแล้วนะพูดไปแล้วนะ
อ่าล้านวิวฝากพรุ่งนี้
พร้อมไหมครับคุณหมอ
หมอพร้อม
พร้อมสุดๆเลยค่ะ วันนี้ยังได้เลยนะ
นี่
ครับผม
โอเคขอบคุณคุณหมอกิ่งแก้วมาก
นะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นะคะแล้วก็
ค่
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณ
คุณเอฟด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
และที่สำคัญ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก eki-Ivf ของ โรงพยาบาลเอกชัยด้วยนะคะ ที่วันนี้ให้ไบรท์กับโตได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาร่วมพูด
ค่ะ
ใช่
คุยแล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้น
ค่ะ
แฟนๆ คะยังไม่ต้องมีแฟนก็ได้นะสาวๆ ทั้งหลายเนอะ
ใช่ค่ะ
อืม
ดีกว่าเสียโอกาสไป ดีกว่ามาแบบ สี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
เสียดายจังเลยตอนนั้นอ่ะแต่งงานแล้วอยากมีลูก
อืม
ไม่ควรไม่ควรรีบมานะคะ
ใช่
ครับวางแผนอนาคตเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ
ไว้เจอกันค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นะครับ